อยากด่ากูทำไมมันไม่มาด่าในเมืองวะ
ไม่ใช่ไงเพื่อน
งงว่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือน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 
<laughs>
งงไอ้กูงงแค่นี้แหละไม่ชอบเลยจะขอจบไม่ไม่
เออกูงงจริงกูงงจริง
ไม่ชอบแล้วจะแล้วจะอันนี้ทำไมแล้วแล้วจะมาแบบ มาพิมพ์มามันก็มาบอกในเมืองเลยไม่ชอบตรงไหนมีอะไร
เออ
ต้องทำอะไรผิดไอ้เหี้ย
ไม่ชอบก็บอกกันตรงๆเลยเฮีย
บัฟก็ดับบัฟก็บัฟในเกมอารมณ์ก็อารมณ์ในเกมถูกไหมเพื่อนเล่นในเมืองจบในเมืองไอ้เหี้ย
เออ เล่นในเมืองจบในเฟซงง
กูเคยมากูเคยมาพูดถึงพวกมึงไหม ในในวงในสตรง
<laughs>
stream ในเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย เหี้ย ได้เพื่อนลงไลน์มาอย่างนี้ได้มันมูด smooth ได้เพื่อนนิ่มไหม เมื่อกี้ลงมาเราลงมานิ่มไหมเพื่อน
สมมติจัด
มูดจัดเลยเพื่อนเหรอ เพลงในหัวมันรันจัดดิมันเลยมันเลยต้องมูดอย่างเงี้ยเพื่อน
กูส่งไปในดิสละ
เฮ้ยแบบนึงนะ
พิมพ์จัดอะกูบอกเลย
มึงมึงเซ็งไหม ยังไม่ดูนะแต่มึงแล้วมึงแล้วมึงขับกูขอไปเสือก
ได้
โทษครับโทษครับ
เดี๋ยวมาไม้ครับไม่เป็นไรครับ
แล้วกูรู้ด้วยไอ้ตัวที่แซะกูอ่ะมันเป็นเพื่อนใครใช่
เอาดีเฮีย
อืม
มึงไปเจอมาเหรอเพื่อนหรืออะไรวะ
เอ้ยกูไปเจอมา
ฮะ
กูไปเจอมา
เออแล้ว
แล้ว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  แล้วพี่แล้วพี่วันเด้งให้ก็บอกว่าเด้งมาเดี๋ยวเจอกูเด้งกลับไอ้หน้าเหี้ย
เออไอ้เชี่ยพวกเฮียนี่แหลมกับเพื่อนมึงไงสัตว์แม่
ไม่กูรู้กูรู้ไอ้ตัวที่น้ำแหลมมันกูรู้มันมันเพื่อนใครมันเพื่อนมันเพื่อนไอ้หน้าเหี้ยคนหนึ่งที่แบบว่ามันเคยมันเคยโพสต์ด่ากูเหมือนกัน กูก็เข้าใจมันอยู่ไอ้เหี้ยแบบว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันเกลียดไงมันก็เลยต้องเกลียดกูเหมือนเหมือนกันอะ
เออ ไม่แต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 ่มีชื่อนึงคุ้นๆอยู่นะมึงเห็นไหม นามสกุลนามสกุลชื่อมึงเห็นไหมเพื่อน
กูจำได้หมดอะไอ้เหี้ย หัวเราะไงขำไงเฮฮาไง
เพื่อน ดูมึงเป็นตัวดูมึงเป็นตัวตลกเฉยเลยว่ะเพื่อน
อืม
ขอเปลี่ยนเพลง แล้วมึงหึมไหมเพื่อนแล้วตอนนี้มึงหึมไหมเพื่อน
เออหืมจัดหืมจัดกูเพิ่งจะตื่นแล้วกูกูกูเห็นตั้งแต่ตื่นละกูเลยแบบงงว่าแบบ
ใช่เหรอ
เอ้ากูทำเหี้ยอะไรให้ไวะไอ้สัตว์
เออ มีมีมีเด็กๆส่งมาให้ดูไหมเพื่อนหรือหรือว่าเห็นเองเลย
ไม่เห็นเองเห็นเอง
ไม่เขาก็รู้อยู่แล้วว่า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 มันไงมันก็มันก็มันก็ มันมันก็ต้องไวอยู่แล้วถูกปะเข้าใจปะ
ก็ถูกก็ถูกก็ถูก
คือเอาง่ายมันพิมพ์มาคือมึงมึงต้องมั่นใจว่าไงว่าไงมึงก็ต้องเห็นอะแล้วแล้วนี้ลบไปยังหรือยังไม่ลบ
ใช่อะ ไม่รู้กูกูเราเพื่อนไปแล้วไอ้สัตว์มันมันแอดกูมาแล้วกูแล้วกูไม่ได้คิดอะไรเออกูแบบรับปกติ
เออ
กูเพิ่งเห็น กูลบแม่งหมดแล้วไอ้สัตว์
หมดหมดดงนั่นเลยเหรอ
อืม
หมดดงนั่นเลยเหรอเพื่อน
อืมกูไม่สนใจเรื่องสาวคงสาวใครอะไอ้เหี้ย
ยาอ่อนนะ
เออไอ้เหี้ย
เห็นปะล่ะ
ไอ้เหี้ย สนุกสนุกมือสนุกมือลำบากนะกูบอกให้ เพราะสิ่งที่มันพูดก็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 เล่นในเมืองนะดุ๊ก ใช่ไหมเพื่อน สรุปสรุปรู้สรุปไอซีโอซีเพื่อน งง
กูก็งงเหมือนกันเนี่ยกูงงมากๆเลย
ไม่มึงก็ถามดิจะจะจะ mix ใช่ไหม ไม่ถ้า mix ก็จัดให้ได้จะ mix ใช่ไหมจะ mix ใช่ไหม
ไอ้ใจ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 เย็นใจเย็นกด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 ใจเย็น
ไม่กูเดือดแต่เพื่อนกูจัดไม่กูถามเขาดูจะจะ mix ใช่ไหมไอ้เหี้ย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นไม่ไม่ต้องมิกหรอกเพื่อนไม่ต้องมิกหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ถ้าอยาก mix กูจัดให้ได้นะไอ้เหี้ยทั้งแผงนั่นน่ะ
กู กูไม่ชอบไม่ไม่ชอบอยู่แล้วไอ้พวกแบบไปโพสเฟซลงโพสเฟซด่าแบบ
เป็นคุยอะไรงงไอ้เหี้ย
<laughs> งงจริง กูก็อยู่กับพวกกูดีๆนะไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูว่ากูว่าชื่อชื่อชื่อคลิปก็ไม่ก็ไม่อันนี้นะหรือก็ก็ก็ไม่ได้มีสร้างประเด็นดามงดราม่าเหี้ยอะไรนะ
รออะไร
ไม่มีนะครับไอ้เหี้ยคุยมโนกันไปเองเย็ดแม่ โอ้ยเหี้ย กูฉุนเลยว่ะเย็ดแม่
ชวนจริงชวนจริงกูบอกเลย
เพียวหรือขู่ชิบหายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ชอบกินเพียวชอบกินมิกก็ไม่บอกไอ้เหี้ย ใช่ดูเพื่อน ชอบกินมิกเฉยดูว่าไง แล้วมึงรู้ตัวด้วยเหรอไอ้ดุ๊ก
รู้ตัวเหรอวะ
ที่มึงบอกที่มึงบอกว่าอะไรนะ
รู้
มึงรู้ว่าอะไรนะมึงมึงบอกกูแล้วรู้อะไรนะ
รู้ไง
รู้ว่าอะไรนะ
รู้ว่า มันเป็นเป็นเพื่อนของไอ้ไอ้ขยะคนหนึ่งอะ
เนี่ยเนี่ยมึงพิมพ์พิมพ์พิมพ์มึงพิมพ์ชื่อให้กูได้ปะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ชื่อให้กูได้ปะพิมพ์ชื่อให้กูได้ปะ
ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอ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 ทราบชื่อขอทราบชื่อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขยะเปียกเน่าอะไรที่นั่นหน่อยดิ
Hey, wake up.
ทุกตัวเลยเหรอ ทุกตัวเลยเหรอ
ฮะ เป็นเพื่อนกันเพื่อนไง
ทุกตัวเลยเหรอ
เป็นเพื่อนไง
ไม่ค่อยใจไม่ค่อยพอใจเหี้ยอะไรเพื่อนกูเปล่างง
แต่เพื่อนมันก็ด่ากูนะแบบไม้กระจงไม้กระจอกอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
ก็กระจอกไงก็ได้แชมป์ไม่อะ เป็นคุยเลยอะไอ้เหี้ยฮะ
Oh yeah.
ไอ้เหี้ย
ด่ามันเลยเหี้ยชื่อมันยังไม่มีเข้าเลยเหี้ย
น่ะอยู่ก็อยู่อยู่ในอยู่อยู่แต่ในเฟซไอซีพวกมึงไปไหนไอ้เหี้ยกูขอกูขอไปจับถ้วยแชมป์นะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย คือคือมันจะด่ากูไม่ว่าไหมคือบางคนมันก็มือที่สองมือที่สามมันก็เยอะมันก็อะไรบ้างดูกูเข้าใจเว้ยแต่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 จะมิกเพื่อ
อืมก็ถูกก็ถูก
อยากมิกไง
เออจะมีเออจะมิกทำเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจเนี่ย
คือมันคือมันมีบางชื่อที่มิกที่มิกไงเข้าใจปะ
อ่าถูก
บางชื่อที่แบบพบเห็นผ่านสายตานึกออกปะเพื่อน
อ่าถูก
ไอ้เหี้ยบางชื่อที่แบบพบเห็นผ่านสายตา พิมพ์มาได้ไงอ่ะเพื่อนพิมพ์มาได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยถูกไหมเอากูพูดถูกไหม ไอ้เหี้ยถ้าอยากมิกถ้าอยากถ้าไม่ชอบแดกเพียวเดี๋ยวกูมิกให้ก็ได้นะไอ้เหี้ย
เอ้ยโกรธใจเย็นเพื่อน
กูออกตัวให้เพื่อนกูอยู่แล้วไอ้เหี้ยมีคุยอะไรก็เด้งมาครับ
เออ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ในเกมไม่พูดอ่ะไอ้เหี้ยพูดดิ ไอ้เหี้ย พูดทำเหี้ยข้างนอกอ่ะกูงง
เออ มันพูดพูดในโลกการ์ตูนเนี่ยแบบ
ไม่ชอบพวกกูก็พูดดิไอ้เหี้ย
โลกการ์ตูนอยู่งั้นอะ
ไอ้เหี้ยอยู่ในโลกนะหน้ามึงยังการ์ตูนอยู่เลยเนี่ย
ไม่ต่อต่อต่อหน้ามันก็ครับอยู่แล้วไอ้โก๋ไอ้เหี้ยมันก็รู้อยู่
รับหลังแม่งก็ให้กล้วยไอ้เหี้ยวาย มากกว่ากล้วยเลยครับกูจะบอกให้ไอ้เหี้ย
ปกติเพื่อนปกตินี่ฮะ
ไอ้เหี้ยแล้วก็บอกพวกเราแบบว่าไอ้เหี้ยใช้อำนาจใช้ power ติดแสงแยกแยะไม่ได้
อืมอืมอืม
มึงหรือเปล่าครับเริ่มก่อนไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย เล่าเพียวให้พออยากมิกไงไอ้เหี้ย
เพราะว่าเราเราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะมันก็ปกติปะ
ไอ้เหี้ย คลิป YouTube เขาก็สร้างมาเพื่อให้ดูในมุมมองของคนที่เขาชอบพวกกู ไม่ชอบจะเสือกดูหาโคตรพ่อโคตรแม่มันเงี้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย พิมพ์ที่มือลำบากแก๊งนะครับดุ๊กใช่ป่ะเพื่อน ไอ้เหี้ย กูบอกให้ได้พิมพ์พิมพ์ที่มือลำบากแก๊งนะครับถ้าอยากจะมิกก่อนอ่ะกูไม่ติดนะไอ้เหี้ย
อืมอยากจะมิกไงไอ้เหี้ย
ถูกเวลาดุ๊ก
ยังไงมันก็ต้องเจอเราอยู่แล้วโก
เออพิมพ์ที่มือลำบากแก๊งนะครับไอ้เหี้ยกูถ้าอยากจะมิกกับกูจัดให้ได้นะ
Oh yeah.
แล้วตาแล้วตาอ้วนกูรู้เรื่องแล้วด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงได้เสียว
อืม จริง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตื่นเช้าเช้าลงมาดีเจอเจอเรื่องเฮี้ยนี่กูแบบกูกูหงุดหงิดเลยไอ้เหี้ย
มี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 เห็นบ่อยเห็นบ่อยแล้วนะดุ๊กนะพิมพ์ที่มือลำบากที่แก๊งอ่ะมีเห็นบ่อยแล้วนะ
อืม
รู้เท่าไม่ถึงการขอโทษพื้นที่ส่วนตัว
<laughs> เออ
มึงเปิดสาธารณะไม่มีคำว่าส่วนตัวหรอครับปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย ถูกไหมดุ๊กเพื่อน
รอเลยอ่ะ
เปิดสาธารณะมึงมึงอยากให้มึงแต่มึงอยากให้คนอื่นรู้ครับไอ้เหี้ย
คนอื่นรู้แล้วโอ้คนอื่นรู้เท่ากับสาธารสาธารณะและไอ้เหี้ย
แล้วมึงเห็นไหมที่กูพูดตอนเนี้ย
ส่วนตัวส่วนตัวมึงนั่งมึงนั่งพูดคนเดียวในห้องนะส่วนตัวน่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่และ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 แล้วถ้าพวกมึงฟังอยู่นะที่แบบว่าเลือกคิดว่าแบบว่าเนี่ยที่กูพูดสาธารณะไหมสาธารณะครับไอ้เหี้ยมีอะไรไหมล่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
มามาตรงนี้ได้ไงครับเนี่ย
โทษนะครับโทษครับ
ผมไม่ไม่เห็นรถนะครับ
ตอนนี้
จานแสบกูแสบจริงกูวิ่งแรงแต่กูแปลกจริง
พี่โก
ว่าไงใครอะ
พี่โกมากับใคร
ใครอะเซรีนเหรอ
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
ใช่
ว่าไงเอ้ยครับน้องชายเล็กเอ็งเรียกพี่ไปไหนน้อง
พี่โกมากับใครเนี่ย
พี่มารุ่นใหญ่รุ่นโตน้องว่าไง
อ่ะดีขนาดนี้ไง
เออ เออเอ็งเห็นรุ่นใหญ่รุ่นโตพี่ปะล่ะ
ไหนวะไหนอะ
โหลเพื่อนเปิดตัวหน่อยเพื่อนขอเปิดตัวแบบพระเอก เอ้าเพื่อนกูยืนอยู่ข้างหลังนู่นไง เห็นเองเห็น
เขาไม่เล่นด้วยอ่ะพี่
เองเองเห็นหูปีศาจไฟเอ็มไหมล่ะเองดูดิเห็นไหมใส่แว่น
ว่าไง
อุ้ย
กันแดดอะ
น้องว่าไง
พี่ชาร์จไฟเอ็มโอเคเอา
เออ
เคเคเค
ที่เขานะไม่ใช่ไม่ใช่เขาควายนะน้องปีศาจเขาปีศาจน้อง
อ๋ออ๋อ
devil devil ดุก
อ๋อขอปีศาจ
devil ดุก
ไม่ถ้าถ้าพี่กลุ่มไม่บอกหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นเขาอันนี้นะ
มีแต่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 เด็กๆมีแต่เด็กๆเขาร้องกรีดกันเนี่ยถามหาไอ้ควักอะหลวงปู่หลวงปู่ดุกเกตชัยโยอะ ใช่เพื่อน
เออ
ถามหาใครควักอะ จะแบบดาราจะมาเจอแกล้งแกล้งนะมาชูลายมีจะมาชูลายชูจะไปเดิน ถูกป่ะเพื่อนนะมาชูลายชีจะมาชีไปลายชูน่ะ
อันนี้จริงอันนี้จริง มันอยากด่ากูทำไมมันไม่ได้มาด่าในเมืองวะ
ไม่ใช่ไงเพื่อน
งงว่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือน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 
<laughs>
งงไอ้กูงงแค่นี้แหละไม่ชอบแล้วจะขอจบไม่ไม่
เออกูงงจริงกูงงจริง
ไม่ชอบแล้วจะแล้วจะอันนี้ทำไมแล้วแล้วจะมาแบบ มาพิมพ์มามันก็มาบอกในเมืองเลยไม่ชอบตรงไหนมีอะไร
เออ
ต้องทำอะไรผิดไอ้เหี้ย
ไม่ชอบก็บอกกันตรงๆเลยเฮีย
บัฟก็ดับบัฟก็บัฟในเกมอารมณ์ก็อารมณ์ในเกมถูกไหมเพื่อนเล่นในเมืองจบในเมืองไอ้เหี้ย
เออ เล่นในเมืองจบในเฟซงง
กูเคยมากูเคยมาพูดถึงพวกมึงไหม ในในวงในสตรง
<laughs>
stream ในเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย เหี้ย
จบแค่ไหนก็จบจบที่สภาจบที่สภาเพื่อนจบที่สภาแค่นั้นเออ
เล่นในเมือง เออ ไอ้เหี้ยเล่นในเมืองจบในเฟซโคตรงง ปีศาจกับเด็กเดินดุ๊กเขาบอกกูอย่างงี้ป่ะ
โอ้โห
เขาบอกกูเป็นเด็กเดินมึงเหรอเพื่อน
เด็กเดินร้ายเพื่อปีศาจกันทั้งนั้นอ่ะตรงเนี้ยกูบอกเลยถ้ามีใครโดนแบบนี้กูบอกเลยเพื่อนพร้อมเด้งหมดอ่ะ
ฮันแน่ไม่โปนะคะ
อันนี้กูบอกเลยนะดี ดี บี ที ยังไม่รู้เรื่องนะถ้า ดี บี ที รู้เรื่องนี้มึงหนักนะกูบอกเลย
นี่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 แค่รีนะนี่แค่รีนะไอ้ดุ๊ก
อันนี้นี่แค่รีนะนี่อันนี้แค่รีนะ
โทษครับโทษครับโทษครับ
ไม่แล้วแล้วแค่นี้กูเด้งให้มึงสุดตัวไหมสุดตัวไหมตอนเนี้ย
สุดตัวสุดตัว ไม่นี่แค่รีนะยังยังไม่ถึงแบบพวกแบบ ดี บี ที นะ กูบอกเจอ ดี บี ที มึงเจอหนักกว่านี้นะกูบอกก่อน
ไม่แต่แต่แต่จะถึงเรื่องไหนไม่รู้ไม่รู้ถึงถึงหูนะแต่ถ้าถึงบอร์ดเวย์อะแค่นั้นแหละจีจี
อืมอันนี้อันนี้อันนี้หนักสุดกูบอกเลยอันนี้หนักสุด
หนักสุดมึงหนักสุดมึงเจอว่า
หนักสุดจริง แล้วถึงแล้วด้วยแล้วถึงแล้วด้วยประเด็นอะ
และ และและและอย่าและและและอย่ามาและอย่ามาขอยอมทีหลังแล้วกันไม่ไงคำพูดดีปะดึก
เหี้ย แล้วถึงหูพี่กูด้วยแล้วไงไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
ของเราของเรามีมีถือว่ามีชื่อเสียงอยู่วะเพื่อน มีชื่อเสียงวะชื่อตระกูลเราหรือว่าเราไม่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 เฟี้ยวเท่าพวกเขาวะเพื่อน
ไม่มีเฟี้ยวพวกเราไม่เฟี้ยวเพื่อน
ไม่เฟี้ยวหรอกน่าน่าน่าจะน่าจะแบบพวกพวกแบบเหนียวข้าวเหนียวติดฟันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวพวกเราข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวจริงเพื่อน
มันพวกนั้นมันเฟี้ยว
อืม ได้ย้ำนี่ไหมครับย้ำครับนิกกี้ย้ำครับย้ำย้ำย้ำน้องย้ำย้ำครับ
เรามาแค่ตัวเล็กๆอ่ะ ไอเปียกมันทักกูมามันมันมันบอกว่ามันบอกว่ามันคิดถึง feel หน้าบ้านที่เราแบบยืนคุยกันอ่ะไอโก
มันไม่มันไม่เข้ามาทักมันไม่เข้ามาช่องกูแล้วเลิกแล้วตลอดชีวิตแล้วไอ้เบียร์
ไม่มันทักแชทเฟซกูมาเลย
ใช่เหรอ
เออ
ทักมานานยัง
บอกว่า นี้เลย
น่าดีเฟซซีเหรอ
เออ ถูก
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เปียกมันคงเล่นในเฟซซีสมัยก่อนที่เราแบบว่าที่น้องณัฐพลแบบว่าเคยเข้ามาทักเฟซโอซีพี่คงไม่มีแล้ว
<laughs>
ไม่มีแล้วจบ และอยากให้ถึงมือโฮปลงมาเล่นด้วยถูกป่ะ
โอ
พี่ใหญ่ตระกูลโฮป้อะเจโฮปอะ
อันนี้จริง
รุ่นใหญ่นะถ้ารุ่น
บอกเลยในไฟในไฟในไฟมึงโดนมึงโดนแน่หูดับอ่ะกูบอกเลย
<laughs> และอย่าบอกและและอย่าร้องไห้นะไอ้เหี้ย
<laughs>
อย่าร้องไห้นะไอ้สัส พี่วันฉุดไหมเพื่อนพี่พี่วันฉุดไหมตอนพี่วันเห็นพี่วันฉุดไหม
ชุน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 
พี่วัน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 พูดว่าอะไรครับคำคำไหนครับพี่วันบอกว่าอะไร
ชุนอะ บอก ฉุนนะคือฉุนนะโอ้ไอ้เหี้ยอย่าพูดเลย
ขอโทษครับ
มึงก็รู้ใช่ไหมล่ะเวลาแกฉุนแกเป็นไงอ่ะ
รู้เข้าใจเพื่อนก็เล่นในเมืองจบในเฟซมันก็มีธรรมดาถูกไหมเพื่อน
เออ
เอ้ยเฮียไม่อยากพูดไม่ไม่พูดแล้วดีกว่าเฮียเดี๋ยวหาว่าเอาเดี๋ยวหาว่าเอาชื่อเดี๋ยวหาว่าเอาชื่อเสียงมามาแบบเอากระบอกเสียงมามาทำร้ายเขาอีกไอ้เฮีย
ถูกถูกถูก
เออให้มันเดี๋ยวลุกลืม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 
มาทำร้ายเขา
กูเดี๋ยวหาว่าเราเอาชื่อเสียงไปทำร้ายเขาอีกแต่ว่าทั้งที่เขาเป็นคนเริ่มนะ
แล้วแล้วสิ่งที่กูโดนล่ะ
ไอ้เฮีย โอ้ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจัดให้มันอยู่แล้วไงเพื่อนแต่ไม่แต่แต่ไม่อยากพูดแล้วไอ้เฮียเดี๋ยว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 เด็กๆมันงอมมันอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาร้องไห้แบบว่า
เออ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออ ไอ้เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอถึงคิว ดี บี ที ทีเดียวเลยให้ ดีบีทีรัน
เออรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอบอกบอกบอก จี พี ที ทีเดียวเลยเฮีย
อืม
ไม่เคยเฮียค่ะคำเฮียแบบนี้นะแบบพูดจริงนะไม่เคยไปไม่เคยไปด่าใครอะไรอย่างนี้เลยนะไอ้เฮีย
เออ
พูดเล่นตลอดแบบว่าเออบอกบอกคนอื่นว่า
เออ
entertain ตลอดมีเฮียถ้าแบบไม่เข้าใจ
อ่ะเรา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 เคยเกลียดใครก่อนไหมไม่มีสัตว์มีแต่แบบว่าจะจะจะแบบจะเป็นมิตรกับเขานอกจากว่ามีแต่คนนั้นอะมามาทำเหี้ยกับเราเว้ย
ไม่เคยเฮีย ไอ้เฮีย
ครับขอโทษครับ
สุดท้ายเราแม่คุยคุยดีทุกคนหมดไอ้เฮีย
ใช่
แม่งสปอตไลท์ส่องจะแหละไม่กูอยากรู้มัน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 อยู่ในเมืองเยอะไหม
แล้ว ไม่แล้วแล้ว
เยอะไหมที่ที่มึงสังเกตที่มึงสังเกตการมาเพื่อน
ไม่ไม่รู้ไม่ หลายตัวอยู่
หลายตัวเหรอ
อืมไม่แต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 ่กูจะบอกแล้วอยู่ดีเราก็คงไม่บอกว่าเอ้ยคนนู้นเฮี้ยคนนู้นคนนู้นไม่ดีให้คนนู้นเฮี้ยเราก็คงไม่พูดแบบนั้นแล้วคงไม่ว่าไม่ว่าร้ายใครหรอกไอ้เหี้ย
มึงฟังกูนะดุ๊กคนเราอ่ะคนเรามีน่ะมีหลายหน้ามีหลายอารมณ์มีหลายความรู้สึก ไอ้เหี้ยร้อยพ่อพันแม่จะให้ชอบจะให้รักกันทุกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับมีคนชอบเป็นคนเกลียดครับแต่เกลียดอยู่ในพื้นที่ของมึงดีครับ
อ่ะก็ถูก ถูก
Oh yeah.
ไอ้เหี้ยไม่ชอบแล้วจะไม่ชอบแล้วจะให้ลำบากคนอื่นเพื่อ
จริง
กูไม่เคยแบบด่าใครออกออกออกหน้ากล้องหรือว่าแบบว่าหรือแบบมามาพิมพ์แบบแซะใครนะไอ้เหี้ยแซะใครก่อนนะ
ใช่มันมัน มันไม่ดีมันไม่ดีเพื่อนมันแบบนั้นมันไม่ดีใช่แต่นี่กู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 โดนไงกูนี้กูโดนไง
มันไม่ดีครับ ไอ้เหี้ยอย่าปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย ก็ใช่ไงมึงโดนเดี๋ยวกูถึงด่าไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนนั่นอยู่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เจ้าของคลิปมันกูก็ไม่รู้หรอกว่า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 ไอ้เจ้าของโพสต์ก็ไม่รู้หรอกแต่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 ในคอมเมนต์นี่คือแบบเดือดคือแบบ คือคือคือใส่กันหนุใส่กันพังอ่ะเนาะเดี๋ยว่
ใช
Oh yeah.
ไอ้เหี้ยรู้แพ้รู้ชนะรู้มือนะไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย พอป่ะครับเนี่ยดุ๊กเพื่อน
พอพอเพื่อนพอแล้วพอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่เอี่ยวหรอกครับแต่เพื่อนแต่แต่กูเด้งให้เพื่อนกูอ่ะไอ้เหี้ยใครมีอะไรไหมล่ะไอ้เหี้ย ถูกไหมล่ะเพื่อน
ถูก ไอ้เหี้ย ใครโดน บอกเลยในเนี้ยเพื่อนกูใครโดนก็พร้อมเด้งกันหมดอะไอสัตว์แค่นั้นแหละ เรื่องไหนมันผิดมันก็ว่าไปตามผิดถูกไหมเพื่อนแต่นี่แม่งอะไรอ่ะ กูอยู่กูดีๆเหี้ย
ใครทำอะไรเพื่อนผมพวกเฟซการ์ตูนได้ทุกตัวเย้นนทวีตมา
<laughs>
มาแล้วพุซซี่มาอีกหนึ่ง
เอาดิมาดิมาดิเหี้ย
ไอ้พุซซี่กูตัวบ้าได้เหี้ยบ้าหีอ่ะฮะ นาทีเพี้ยนนน นาทีเมื่อคืนเมื่อคืนอยู่กับตอนเกือบเกือบกูเกือบออกแก๊งไงดุ๊กเมื่อคืนอ่ะ ก็เกือบออกแก๊งไงไอ้ดุ๊กเมื่อคืนกูอยู่ไอ้ตอนอ่ะเพื่อน
เอาดิ
ไอ้ไอ้ไอ้ตอนเกือบพากูออกแก๊งอ่ะเพื่อน มันพามันพากูไปเล่นอ่ะเพื่อนแดดแดดตอนพี่ตอนพี่ตอนพี่สั่งทำงานอ่ะเกือบบินอ่ะเพื่อนเมื่อวานอ่ะ ไอ้ดุ๊กขับช้าอ่ะเพื่อน
ไม่เห็นเห็นแบบเด็กๆเราบอกว่ามันลบโพสต์ไปแล้วนะ
ลบอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เหมือนเหมือนแบบรู้ตัวเหมือนแบบรู้ตัวแล้วอะ
รู้อยู่แล้ว ผู้ขายเนี่ยก็มันอยู่มันฟังอยู่ไอ้เหี้ย ต้องมีต้องมีสักตัวในแชทอะฟังอยู่ใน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 แชทนั้นอะไอ้เหี้ย มึงสาบานไหมล่ะไอ้เหี้ย ถูกปะล่ะดุ๊ก
เออ
เผื่อๆก็แถวนี้ด้วยไอ้เหี้ย เนี่ยโทษครับพี่ชาย เข้าใจปะดุ๊กไอ้เหี้ยเข้าใจปะ ไอ้เหี้ยรู้
รอเลยอะ
ลบไม่ทันแล้วครับไอ้เหี้ย แคปกูแคปหมดแล้วครับ
<laughs> เออเราไม่ทันแล้วครับ
รู้แพ้รู้ชนะรู้มือครับไอ้เหี้ย
หมายคนแบบมองกูเป็นตัวตลกเลยแบบขำกันกากอะไอ้โก
เออก็ใช่เออมองมึงตลกเลยไม่ก็ก็คำบัฟในเกมเป็นไรเพื่อนถูกไหม
เออขำกากอะไอ้เนี่ย
ทำไมอ่ะ ก็เคยมีเคยทำได้ก็เลยพูดไม่ได้มโนแล้วเอามาพูดครับ
ถูกครับทำไม
รายการเขา official เนาะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อย่ามันยาอ่อนให้มันมากครับไอ้เหี้ย หรือว่าหรือว่ามันหรือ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 ว่ามันหรือมันจะพูดว่าอะไรบอกว่าตอนตอนที่ตอนที่มึงได้แชมป์มันยังไม่ มันยังมันยังไม่ลงเท่านั้นครับ
ไม่เกี่ยวหรอกครับไอ้เหี้ย
พูดเยอะไอ้เหี้ยมีน้ำลายน้ำลายฟรีเหี้ยบูดชิบหาย มันสะดุ้งอยู่แล้วเนี่ยมันนั่งมันนั่ง
เราเก็บเห็ด
ดูจริง
มันนั่ง
ครับ
ดูจริง
ดุ้งโหยงเนี่ยไม่ช่องกูก็ช่องมึงเนี่ยกูบอกให้ไอ้เหี้ยนั่งขำแบบว่าก็นั่งขำว่าเอ๊ะไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแว่นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโกะนี่มันพูดเหี้ยนักหนาวะไอ้เหี้ย แต่โทษทีครับกูด่ามึงได้ยินครับด่าให้คนอื่นได้ยินนะครับแต่มึงอะด่ากูแบบคนกูไม่ได้ยินเสียงมึงหรอกครับไอ้เหี้ย
อืม
เสียงนกเสียงกา พอละไอ้เหี้ยขี้เกียจขี้เกียจให้ค่าไปด่าพวกแม่งไรเหี้ย
เออพอแล้วเพื่อนพอแล้วโทษครับขอโทษครับ
เราเราใช้ชีวิตเราดีกว่าเพื่อนเนาะไอ้เหี้ย
ถูกถูกเพื่อนถูกชิลจัดเนี่ย
แม่งให้ค่าพวกแม่งเหมือนเหมือนเหมือนไปเหมือนเหมือนไปสร้างชื่อให้พวกมันไอ้เหี้ย
เออ
เหมือนเหมือนไปแบบว่าเหมือนเหมือนไปแบบ
ไม่ไม่มันมันอยากมีบทก็สร้างบทให้มันแค่นี้พอแล้วเพื่อนเขียนบทให้มันแค่นี้พอแล้ว
เออเออใช่ใช่ใช่ไม่อยากมีบทก็สร้างบทมาแค่นี้พอแล้ว ไอ้เหี้ย multiverse แต่ multiverse รู้มือจริงเรื่องเนี้ยไอ้เหี้ย ไม่ชอบก็โพสเลยเฟซเฟซ โอ ซี อ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเห็นแล้วเดี๋ยวเห็นจะได้ mix จะได้ mix together ไง จะดูขับช้าอะไรเพื่อนดุกช้าไปเปล่า เด็กเขารู้มือเหี้ยไอ้เหี้ยพูดต้องพูดอย่างงี้คนดูคนดูเราไม่โง่ครับ
ถูก
ไอ้เหี้ยแยกแยะได้ครับใช้วิจารณญาณแยกแยะวิจารณญาณในการแยกแยะดูครับเออว่า
อืมแยกแยะกันเองแล้วกันแยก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 แยะกันได้แยกแยะกันได้
ว่าถ้าดูว่าผมจริงๆว่าผมเคยด่าใครก่อนเหรอไอ้เหี้ยเนาะ
ไม่ในไฟมันก็แค่ในไฟมันก็จบแค่นั้นผมไม่ได้แบบแบบเออ
เอ อพวกกูไม่เคยมาพูดทีหลังนะไอ้เหี้ย จบพวกกูก็จบ
ลงเกมมันเข้าใจคำว่าลงเกมไหมวะไอ้เหี้ย
จบพวกกูก็ลืมแล้วไอ้เหี้ยมึงเหี้ยอะไรวะ
เออ ไอ้เหี้ยเข้ามาทักเข้ามาทักดีๆเราอาจจะเป็นเพื่อนเราอาจจะเป็นพี่เป็นน้องดีๆกันก็ได้ไอ้เหี้ยถูกไหมล่ะเพื่อน
แล้วลุงแล้วแล้วลุงเจมส์คาเมบอกพี่เฮิร์นว่าไม่ติดใจเลย เดี๋ยวคนดูอย่าไปพาดพิงเขาเลยครับอย่าไปอย่าไปพูดถึงแก๊งเขาเลยครับ เด็กๆบางคนเขาไม่รู้ว่าแก๊งไหนครับไอ้เหี้ย แต่พูดแบบนี้น่าจะรู้ว่าแหละไอ้เหี้ย
พวกกู over get high on set นะพวกกูจำสลัด over ได้ไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง Don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบนบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.